สวัสดีค่ะ MLP RARITY Channel นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่กับสลามนะคะนี่เพื่อนมันแกะสลักมาให้เลย ไม่ได้แกะหรอก นี่นะคะ นี่ ก็จะมารีวิวกันเลย อันดับแรกเลย สลามสีใสนะคะ อาจจะมีส่วนผสมของบอแรกซ์อยู่แต่เราจะไม่เล่นมาก เพราะมันเหนียวด้วยนะคะเนี่ย เหนียว นี่ยืด แต่โคตรเหนียวอ่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> ติด โอเค เดี๋ยวปิดไปก่อน เดี๋ยวแห้ง อันดับสองเลยก็คือแฮมเบอร์เกอร์จุ๊บจุ๊บ in love นะคะนี่ แฮมเบอร์เกอร์จุ๊บุ นี่ค่ะ นี่ หน้าตาอย่างนี้ นี่นะคะ ไม่ค่อย slow เท่า มันไม่ค่อย slow แต่ก็เล่นได้นะคะ ต่อมาเลยนะคะคือแฮมเบอร์เกอร์หน้าตาสิ้นคิด วงเล็บไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ มันคือแฮมเบอร์เกอร์รูปยิ้มนะคะนี่ คิคุน่ารักกันนุ่นเนี่ย น่ารักนะคะ หอมด้วยนะเนี่ย หอม ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่มารีวิว อันที่สามเลยก็คือสกุชชี่ สกุชชี่หน้าตายิ้มไม่หุบนะคะ ยิ้มแล้วก็คือขามันไกลค้างค่ะ มันน่ารักอ่ะ นี่ อันนี้น่าจะ slow บืดยืด ก็ slow นิดนึงนะคะ ค่ะ ที่หนูเอาออกไม่ได้ทั้งถุงนะคะ มันติดอยู่ตรงเนี้ย นี่ ติด ทุกอัน สกุชชี่ซื้อมาอันละยี่สิบนะคะ แพงเหมือนกัน ก็แพงอยู่แต่ว่าก็คุ้มค่านะคะ เพราะว่ามันทำยาก อันดับสามต่อมาเลยคือสกุชชี่หน้ายิ้ม ยิ้มมันเป็นมันไปกี่สามอันแล้วนะ นี่นะคะ น่ารักมาก กุ้งกิ้ง แกะให้ดูเลยก็ได้ นี่ครับปากสีแดง ตาลูกยิ้ม อันนี้ slow slow มาก ชอบแบบว่า slow นะคะ ถ้าเอาพวกนี้ไปแช่ในตู้เย็นมันจะ slow มากๆเลยนะคะ อันดับต่อมาเลยก็มี สกุชชี่มาการองนะคะ สกุชชี่มาการอง อันนี้แกะได้ไม่ติดนะคะ นี่ค่ะ สกุชชี่มาการองข้างในก็ไส้มัน สีฟ้ากลิ่นหอมมาก นี่หอมเป็นพิเศษนะคะ มาม่าแป๊บนึงนะคะ มาม่ายายถามว่า คอมพิวเตอร์ดึงปลั๊กออกเลยไหมคะ
ดึงเลยมาปิดแล้ว
ยายจ๋าดึงเลย ค่ะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มีเสียงรบกวนอาจจะไม่เป็นไรเนาะ อันดับต่อมาเลยนะคะ เดี๋ยว เฮ้ย อันนี้มันหลุด โอเคก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะ เป็นสกุชชี่รูปขนมปังลาย My Melody นะคะ นี่น่ารักมากเลย น่ารัก นี่นะคะ น่ารักมาก ใส่เก็บไว้กัน ดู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 มันทำ มันสลักชื่อค่ะ ยังลบไม่หรอกอ่ะ ยังลบไม่รีวิวหรอกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่
เดี๋ยวทำแตกซะ
เมแตกกบเหลาตกค่ะ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวนั่นมันก็จะร่วงลงไปนั่นน่ะ มันไม่ใช่ทุนอะไรเลยลูกเอ้ย นี่นี่อันนี้มันยังจะแน่นกว่า โอ้ยโตโบจัง
อย่าเรียกอย่างนั้นไม่ชอบ
เปลี่ยนชื่อใหม่ซะ
บอขออภัยนะคะ มีเสียงรบกวนเยอะๆ นี่นะคะ สกุชชี่ที่ทำเอง แต่ว่ามันเละนะคะ เนื่องจากว่าไม่สำเร็จ เละแต่ว่าสโลนิดนึง แต่ไม่เอา เมื่อทั้งหมดรวมกันเนาะ รวมกัน นี่ในที่สุดเราก็รีวิวสำเร็จแล้ว รวมทั้งหมดเนี่ย ก็ซื้อ เจ็ดชิ้นนะคะ เจ็ดชิ้นก็ประมาณสัก ห้าชิ้นก็หนึ่งร้อย ร้อยสี่สิบบาทนะคะ นี่ เพราะว่าชิ้นละยี่สิบบาทเนี่ย ปากกาไม่เกี่ยว ดินสอไม่เกี่ยว นี่นะคะ ก็ฝากกด ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด
เอาเจ้านายกินข้าวยัง
Subscribe ด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เย้